สถานการณ์น้ำท่วมในอยุธยายังคงน่าเป็นห่วง พี่น้องกว่า 60,000 ครัวเรือนกำลังเผชิญกับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส จากอุทกภัยที่ยืดเยื้อมานานกว่า 3 เดือน หลายคนคงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมสถานการณ์ถึงยังไม่คลี่คลาย วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจอย่างถ่องแท้ จากการรายงานล่าสุดเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 สถานการณ์น้ำท่วมในอยุธยายังคงได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง สาเหตุหลักมาจากการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทที่ยังคงปล่อยน้ำลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อนในอัตราสูงถึง 2,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลต่อทั้งผู้คนและสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะวัวควายที่เริ่มประสบปัญหาในการหาอาหาร เนื่องจากทุ่งหญ้าถูกน้ำท่วมจนหมดสิ้น พื้นที่ได้รับผลกระทบ จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม รวม 11 อำเภอ 143 ตำบลและ 947 หมู่บ้าน จำนวนผู้ได้รับความเดือดร้อน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน รวม 62,348 ครัวเรือน ผู้เสียชีวิต มีผู้เสียชีวิตรวม 15 รายในพื้นที่อำเภอสนา ผักไห บางบาน บางไทร และพระนครศรีอยุธยา 11 อำเภอที่ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม อำเภอสนา อำเภอผักไห อำเภอบางบาน อำเภอบางไทร อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางปะอิน อำเภอบางปะหัน อำเภอบางซ้าย อำเภอบ้านแพรก อำเภอลาดบัวหลวง อำเภอมหาราช ลองนึกภาพตาม พี่น้องในหลายพื้นที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำท่วมขังมานานกว่า 3 เดือนบ้านเรือน จมอยู่ใต้น้ำเส้นทางสัญจรถูกตัดขาด การใช้ชีวิตประจำวันเป็นไปด้วยความยากลำบาก ตัวอย่างจากพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลน้ำเต้า อำเภอบางบานประชาชน ต้องอพยพขึ้นมาอาศัยอยู่ริมถนน เนื่องจากบ้านเรือนถูกน้ำท่วมทั้งหมด รวมถึงคอกวัวควายก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน ปัญหาที่เกิดขึ้น การขาดแคลนอาหารสัตว์ วัวควายไม่สามารถออกไปกินหญ้าตามทุ่งนาได้เหมือนเดิม เนื่องจากทุ่งนาถูกน้ำท่วมทำให้ต้องกินฟางแห้งแทน ซึ่งไม่ถูกปากเท่าไหร่ ความยากลำบากในการดูแลสัตว์ เกษตรกรต้องดูแลสัตว์อย่างใกล้ชิดมากขึ้น โดยเฉพาะในเวลากลางคืน เสียงสะท้อนจากชาวบ้าน นายไพบูลย์ยิ่งชิดอายุ 74 ปีชาวบ้านผู้เลี้ยงควายเล่าว่าตอนนี้ต้องปล่อยควายลงไปกินหญ้าตามริมถนน ซึ่งมีปริมาณน้อยมาก ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด และได้รับความช่วยเหลือจากปศุสัตว์ในพื้นที่ในการนำยารักษาโรคและวัคซีนมาให้ คำถามชวนคิด สถานการณ์น้ำท่วมในอยุธยาครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทาย ในการรับมือกับภัยพิบัติอย่างไร เราจะสามารถเรียนรู้และปรับปรุงระบบการจัดการน้ำของเราได้อย่างไรบ้าง คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ